3 2 1 action อันนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเงียบอ่ะส่องใกล้ๆเงียบสนิทไม่มีเสียงรั่วเลยทำการหุบ ทาง หุบเรียบร้อย หุบก็เงียบสนิท ทาง เงียบสนิทหม้อลมบีบทุกอย่างใช้ได้หมดแต่ ซ่อมให้จบวันนี้ ผมจบได้ทุกเครื่องละ แต่อนาคต ผมอาจจะขับรถกลับยังไม่ถึงกรุงเทพเลย รั่วอีกแล้วเพราะผมเห็นปัญหา เดี๋ยวแบ็กหน้ากล้องให้ดูแบ็กหน้ากล้องนะ ซ่อมเครื่องเสร็จ เราเป็นช่าง เราเห็นปัญหาเห็นไหมครับเนี่ย นั่นไง ปลิ้นแล้วครับ ปลิ้นล็อกกำลังจะหลุดซีลกำลังจะขาดแต่มันยังไม่รั่ว แต่พอเรากลับ1 อาทิตย์ผ่านไปอาจจะรั่ว ลูกค้าก็โทรตาม ลูกค้าก็จะโทรตามแล้วก็ ต้องโดนค่าเดินทางค่าใช้จ่าย2 รอบเป็นช่างที่ดี เห็นปัญหาแจ้งลูกค้า ส่วนลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะซ่อมหรือไม่ซ่อม ถ้าไม่ซ่อม เราก็จบเฉพาะหน้างาน แต่ถ้าเกิด ใจดีซ่อมให้เลยก็ได้แต่การซ่อมให้เลยโดยพละการอาจจะโดนมองว่าเฮ้ยจะเพิ่มงานจะเอางานจะเอาจุดซ่อมนู่นนี่นั่น เรียกมาซ่อมตรงนี้ แล้วไปเพิ่มตรงนั้นเพราะฉะนั้นเรียกมาถามก่อนพี่เอ็กซ์ครับ พี่เอ็กซ์ไม่อยู่หัวหน้าช่างใครใหญ่สุดในอู่นี้ ต้องปรึกษา ผมปรึกษาหน่อยครับคนนี้ใหญ่สุด คนนี้ลง YouTube ได้ไหม ตอนนี้ทุกอย่างเงียบเงียบสนิทแรงเหมือนเดิมแล้ว
ได้
แต่เนี่ยแบ็กหน้ากล้องตรงนี้ลองก้มดูครับ เห็นไหมปิ้นแตกแล้ว
อ๋อ
ผมไม่ซ่อมก็ได้ตอนนี้เห็นไหมหุบทาง หุบ ใช้ได้เดี๋ยวมันกระเด็นออกมา พอนึกออกไหมล่ะ จะซ่อมไหม แล้วผมบอกเลยพอเห็นนะเหตุอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรนี่ แหวนตัวใหญ่ไป ในบางครั้งมันหุบจนสุดไปกระแทก นะบางทีเราอาจจะเคยซ่อมเองแกะเองหรือช่างก่อนหน้าผม เพราะฉะนั้นแกนตัวนี้นะครับใครที่คิดจะซ่อมหาแหวนตัวเล็กมาอย่าแหวนตัวใหญ่ครับมันไปกระแทก ทีนี้ให้ช่างให้ผมซ่อมไหม
ซ่อมเลยก็ได้
ซ่อมเลยนะไม่ต้องถามพี่เอกนะ
ครับ ทำเลยครับ
โอเคมีคนใหญ่ที่สุดในอู่ตอนนี้ สั่งซ่อมผมก็พร้อมซ่อมเนี่ยครับ มาซ่อมให้ลูกค้าเห็นจุดด้อยแจ้ง อย่าแบบว่าขี้เกียจเฮ้ยเขาจ้างหรือเขาสั่งให้ทำตรงนี้เอาแค่นี้พอ บางที <laughs> ต้องขับรถมาอีกรอบนะนี่คิวต้องไปใต้ มีทั้งใต้มีทั้งเหนือ โอ้ทั้งเชียงใหม่พิษโลก ปัตตานีนารายะลา อีกเพียบ เพราะนั้นมาแล้วเอาให้จบ 3 2 1 คัดจบ ปิงเอาลุย